มาวินกำลังจะลงแล้วค่ะทุกคนคู่ที่ 1 นะคะ
เดี๋ยวพี่
มาวินสู้ๆ อย่าลืมกันด้วยนะลูก
ตบเลยตบเลย
มาวินเตะเยอะๆลูก มาวินเตะเยอะๆ มาวิน
Attention please, this is about the head guard color. Attention please, attention please, this is about head guard color. Please remain the same color between the red and the head guard color. Please remain the same color between the head guard and the red. Thank you so much. สำหรับสีของ head guard กับสีของเสื้อกั๊กนะคะ สีของเสื้อกับสีของ head guard จะต้องเป็นสีเดียวกันเท่านั้นนะคะ ประกาศเรื่องสีของ head guard และสีของเสื้อกั๊กนะคะ
เอาใหม่มาวินเอาใหม่
Head guard จะต้องเป็นสีเดียวกันเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาวินวางขาเร็วๆหน่อยลูก เตะวินเตะ วินเตะ เตะ มาวินเตะสิ มาวินเตะ เอาอีกวิน เอาใหม่มาวินสู้ๆมาวินสู้ๆไม่เป็นไร เอ้ย มาวินมาวินใจเย็นๆนะมาวินใจเย็น
เราอยากเป็นผู้โดนหรือผู้กระท
ๆมาวินใจเย็นๆครับ
ำผู้กระทำ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆมาวิน เตะ มาวินเตะด้วยลูก ต่อยก 3ค่ะทุกคน
One more time.
มาวินสู้ๆครับ ใจเย็นๆนะ
Sign, Monpri sign. Please present at the court F. We have the timer setting. Please present at the court F within 1 minute. Monpri sign, Monpri sign.
มาวินเตะด้วยเตะ ด้วย
Thank you.
มาวินเตะด้วย มาวินเตะอีก มาวินเตะด้วย มาวินชนะค่ะทุกคน เดี๋ยวไปต่อคู่2นะคะ